สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จักรวาลแห่งความสุข หนังสือ รู้มากไปทำไม รู้ใจก่อนดีกว่า ของคุณขุนเขาสินธุเสนเป็นงานเขียนที่เน้นการนำทางผู้อ่าน ให้กลับมาทำความเข้าใจจิตใจ และอารมณ์ของตัวเองอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ แก่นของหนังสือเล่มนี้ คือการที่เรามักจะแสวงหาความรู้จากโลกภายนอกอย่างไม่สิ้นสุด ละเลยการทำความเข้าใจโลกภายใน ซึ่งเป็นที่มาของความสุข ความทุกข์ และอำนาจในการตัดสินใจที่แท้จริงเลยค่ะ การรู้จักใจตัวเอง หรือ self knowledge คือรากฐานของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีเป้าหมาย หากคุณต้องการเป็นคนที่สามารถเข้าใจอารมณ์ ความต้องการ และชุดความคิดที่ขับเคลื่อนชีวิตของคุณได้อย่างถ่องแท้ เราได้สรุป 30 ข้อคิดที่ลึกซึ้ง และนำไปปฏิบัติได้จริงจากหนังสือเล่มนี้ ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากการเป็นคนที่รู้มาก ไปสู่การเป็นคนที่รู้จักใจตัวเองอย่างแท้จริงเลยนะคะ ส่วนที่ 1 การรู้จักใจและโลกภายใน The Inner World ข้อคิดที่ 1 ความรู้ที่แท้จริงอยู่ภายใน จงตระหนักว่าการสะสมความรู้ภายนอกมากเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์ หากคุณยังไม่รู้จักและไม่เข้าใจจิตใจของตัวเอง การรู้จักใจคือความรู้ที่สำคัญที่สุด ข้อคิดที่ 2 เสียงของใจ versus เสียงของสังคม จงฝึกแยกแยะระหว่างความต้องการที่แท้จริงที่มาจากใจ กับความคาดหวังหรือแรงกดดันที่มาจากสังคมหรือผู้อื่น การซื่อสัตย์ต่อใจคือการปลดปล่อยตัวเอง ข้อคิดที่ 3 อารมณ์คือสัญญาณ จงมองอารมณ์ที่เกิดขึ้น เช่น ความโกรธ ความเศร้า ความสุข เป็นเพียงสัญญาณที่ใจส่งมาให้คุณตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าตัดสินหรือหลีกหนีอารมณ์เหล่านั้น ข้อคิดที่ 5 พลังของการอยู่คนเดียว จงสร้างพื้นที่และความเงียบในชีวิตประจำวัน เพื่อให้คุณมีโอกาสได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง การอยู่คนเดียวอย่างมีสติ ช่วยให้คุณได้ยินเสียงใจที่ชัดเจนขึ้น ข้อคิดที่ 6 การรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลง จงยอมรับว่าอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกของคุณเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อย่าพยายามยึดติดกับสถานะใดสถานะหนึ่ง การยอมรับความไม่เที่ยง ช่วยให้ใจเป็นอิสระ ส่วนที่ 2 การจัดการความคิดและความเชื่อที่จำกัดใจ ข้อคิดที่ 7 ความคิดไม่ได้เป็นความจริงเสมอไป จงตระหนักว่าความคิดของคุณเป็นเพียงการตีความ ไม่ใช่ข้อเท็จจริง จงฝึกการตั้งคำถามต่อความคิดที่จำกัดตัวเอง ข้อคิดที่ 8 ความลำเอียงของสมองที่สร้างความทุกข์ จงระวังความลำเอียงทางความคิดที่ทำให้คุณมองโลกในแง่ลบ หรือสร้างความคาดหวังที่ไม่สมจริง จงใช้เหตุผลและความเป็นจริงมาท้าทายความคิดเหล่านั้น ข้อคิดที่ 9 การให้อภัยคือการปลดปล่อยใจ จงฝึกการให้อภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่นอย่างรวดเร็ว การยึดติดกับความขุ่นเคืองในอดีต คือการขังใจตัวเองไว้กับความทุกข์ ข้อคิดที่ 10 การควบคุมกรรมวาจาภายใน จงมีสติในการเลือกใช้คำพูดที่คุณใช้พูดกับตัวเอง คำพูดเชิงลบที่ใช้ตำหนิภายใน สร้างบาดแผลให้กับใจอย่างรุนแรง ข้อคิดที่ 11 ความกลัวเป็นแค่สัญญาณ จงมองความกลัวเป็นแค่สัญญาณที่บอกว่า คุณกำลังจะทำสิ่งใหม่ หรือกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทาย จงเรียนรู้ที่จะลงมือทำแม้จะมีความกลัวอยู่ ข้อคิดที่ 12 การอยู่กับปัจจุบัน จงฝึกสติ mindfulness เพื่อดึงจิตใจกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ การที่จิตใจล่องลอยไปในอดีตหรืออนาคต คือสาเหตุหลักที่ทำให้ใจไม่มีความสงบ ส่วนที่ 3 การสร้างความสุขและความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ข้อคิดที่ 13 ความสุขที่สร้างจากภายใน จงตระหนักว่าความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากสิ่งของหรือผู้อื่น แต่มาจากการกระทำและการฝึกฝนจิตใจของคุณเอง เช่น ความขอบคุณ การให้ ข้อคิดที่ 15 ความขอบคุณคือการเห็นคุณค่า จงฝึกความขอบคุณอย่างสม่ำเสมอ การซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ช่วยให้ใจของคุณเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ข้อคิดที่ 16 ความรักคือการให้ giving ความสุขในความสัมพันธ์มาจากการให้ความรักและการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การให้คือการเติมเต็มใจตัวเอง ข้อคิดที่ 16 การฟังอย่างลึกซึ้ง จงฝึกการฟังอย่างตั้งใจ deep listening ในความสัมพันธ์ การให้ความสนใจอย่างเต็มที่ คือการแสดงความเคารพต่อผู้อื่น และสร้างความผูกพันที่แท้จริง ข้อคิดที่ 17 การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบและความแตกต่างของคนที่คุณรัก การพยายามเปลี่ยนแปลงผู้อื่นนำมาซึ่งความทุกข์ ข้อคิดที่ 18 การดูแลสุขภาพใจ จงให้ความสำคัญกับการพักผ่อน การนอนหลับ และการออกกำลังกาย เพราะสุขภาพกายที่ดี คือรากฐานของสุขภาพใจที่แข็งแรง ส่วนที่ 4 การใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีเป้าหมาย ข้อคิดที่ 21 เป้าหมายที่มาจากใจ จงกำหนดเป้าหมายที่สอดคล้องกับคุณค่าและความต้องการที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่เป้าหมายที่สังคมบอกว่าควรจะเป็น ข้อคิดที่ 20 การลงมือทำด้วยสติ จงทำทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวันด้วยสติและความตั้งใจ intentionality การทำสิ่งธรรมดาอย่างมีสติ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต ข้อคิดที่ 21 การอดทนในการเปลี่ยนแปลง จงตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือการพัฒนาตัวเองต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ จงอดทนและเมตตาต่อกระบวนการของตัวเอง ข้อคิดที่ 22 การหาความหมายที่มากกว่าเงิน จงค้นพบและทำตามเหตุผลของชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินหรือวัตถุ การทำเช่นนี้คือการสร้างความเติมเต็มที่ยั่งยืนแก่ใจ ข้อคิดที่ 23 การอยู่กับความรู้สึกที่ไม่สบายใจ จงฝึกการยอมรับความรู้สึกไม่สบายใจ เช่น ความเหงา ความโกรธ โดยไม่หลีกหนี การเผชิญหน้ากับความจริงนำมาซึ่งความสงบ ข้อคิดที่ 24 การเป็นอิสระจากความคิดของผู้อื่น จงฝึกการไม่ยึดติดกับความคิดและความเห็นของผู้อื่นเกี่ยวกับคุณ การตัดสินใจที่มาจากใจที่แท้จริง คือนิยามของอิสรภาพ ส่วนที่ 5 การฝึกฝนเพื่อการเติบโตทางจิตใจ ข้อคิดที่ 25 การทำสมาธิคือการฝึกใจ จงมีวินัยในการทำสมาธิทุกวัน การทำสมาธิช่วยฝึกให้คุณสามารถสังเกตความคิด โดยไม่ถูกดึงดูดเข้าไปอยู่ ข้อคิดที่ 26 การเขียนระบายความคิด จงใช้การเขียนบันทึก journaling เป็นเครื่องมือในการถ่ายโอนความยุ่งเหยิงทางความคิดออกมาจากหัว เพื่อให้ใจของคุณโล่งขึ้น ข้อคิดที่ 27 การทบทวนคุณค่า จงมีวินัยในการทบทวนว่าการกระทำของคุณในแต่ละวัน สอดคล้องกับคุณค่าที่คุณให้ความสำคัญหรือไม่ ข้อคิดที่ 28 การสร้างขอบเขตที่เมตตา จงสร้างขอบเขตที่ชัดเจนกับสิ่งที่ทำลายความสงบทางใจของคุณ การปกป้องใจของคุณคือความเมตตาที่สำคัญ ข้อคิดที่ 30 การเชื่อมโยงกับธรรมชาติ จงใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติอย่างเงียบๆ การทำเช่นนี้ช่วยฟื้นฟูจิตใจ และทำให้คุณรู้สึกสงบ รู้ใจก่อนจึงจะรู้โลก จงเชื่อมั่นว่าการทำความเข้าใจและจัดการกับใจของคุณเองได้ดีแล้ว คุณจะมีความสามารถในการทำความเข้าใจ และจัดการกับโลกภายนอกได้อย่างชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพ การเป็นคุณที่รู้จักใจตัวเอง คือการตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความหมาย จงเริ่มต้นด้วยการสร้างพื้นที่แห่งความเงียบ เพื่อฟังเสียงภายในของคุณ และฝึกความเมตตาต่อตนเองในวันนี้ แล้วคุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น หาได้จากภายในตัวคุณเองเลยนะคะ